สวัสดีครับ ก็พบกับผม Mozart-Audio นะฮะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่ถ่ายในวันช่วงว่างๆฮะ ช่วงนี้ก็เลย มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังซะหน่อยนะครับ มีหลายท่านที่อยากจะเล่นเครื่องเสียงวินเทจก็ ใฝ่หาในการที่จะเลือกซื้อ ของวินเทจ ที่อยู่ในตลาดมันก็มีอยู่มากมายหลายหลายชิ้นนะฮะ McIntosh มั่ง Marantz มั่ง JBL มั่ง มันก็เป็นเหมือนของประดับเป็นเครื่องเสียงแบบ สวยๆ ดูแบบโบราณโบราณหน่อยแต่เสียงดีอย่างคานอยตัวข้างๆผมเนี่ย อันนี้ก็เจ้าของเขาเก็บมือเดียวมาซื้อตั้งแต่ 1972 ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ ขนเข้ามาย้าย เขาเรียกอะไรนะ ย้ายถิ่นฐาน ท่านก็มาเกษียณพักอยู่ที่เมืองไทย ก็เอาตัวนี้มาตั้งแต่ปีประมาณปี 1980 มาอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็เก็บมาจนปัจจุบันนี้ก็สภาพก็ยังสวยอยู่ นะครับ สมัยนั้นคู่นี้กี่ตัง คู่นี้สมัยนั้นก็ตกประมาณ ราวๆ 100,000 บาทโดยประมาณ แต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไปถึงประมาณ สวยๆมันประมาณ 200,000 นะ ตัวนี้เจ้าของก็ฝากขายอยู่ประมาณ 170,000 ครับ ก็ ราคาวินเทจมันก็แปรผันตามเวลา บางชิ้นมีราคาเพิ่มขึ้น บางชิ้นมีราคาตกลงเป็นเรื่องธรรมดา ในบางรุ่นที่เป็นที่นิยมก็ราคาขึ้นสูง อย่างเช่น L 300 43 43 43 44 มีลูกค้าหลายท่านเคยบอกผมว่า เคยที่จะซื้อในยุคประมาณสัก 20 ปีที่แล้วในราคาคู่ละ 5-6 หมื่นบาท ท่านยังเสียใจอยู่ว่าไม่ได้ซื้อไว้ เพราะตอนนี้มันราคา 200,000 200,000 กว่าแล้ว นะครับ ผมก็ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Blue Book ของมัน Value ของมัน แล้วก็ การเลือกซื้อ ในเบื้องต้นว่า ซื้อแบบไหนจะได้ยังไงบ้างคร่าวๆนะฮะ คือจริงๆพวกนี้มันมีราคา Blue Book อยู่ Blue Book ในที่นี้ก็คือราคากลางราคาพา ของสินค้าพวกนี้ อย่าง JBL L 300เนี่ยครับ ตอนนี้ราคา Blue Book มันขึ้นไปประมาณ 200,000 250,000 ถ้าท่านไปดูใน eBay ก็จะเจออยู่ ถ้าเกิดว่ามีราคาที่มันถูกกว่านี้ก็ under value ก็ถือว่า very good ท่านซื้อได้เลยนะฮะ แต่ว่าได้ซื้อได้เลยในที่นี้มันก็มีความเสี่ยง มีความเสี่ยงยังไง เลเซว่าสมมุติ ลำโพงคู่นี้อยู่อเมริกา มีคน อยากได้ ก็ซื้อ อยากจะซื้อหาซื้ออยู่ มีคนบอกว่า จะขาย เลเซว่า ต้องนำเข้า ทีนี้ถ้าเกิดนำเข้ามาเนี่ย ราคามันต้องเป็นราคา โดยตรรกะแล้วเนี่ยมันก็คือจะเป็นราคาพาบวกราคาขนส่งบวกภาษีใช่ไหมฮะ ปรากฏนี่ under value ปกติราคาอยู่ประมาณ 200,000 250,000 ขายแสนเดียว ขายแสนเดียว บางทีก็ขาย120,000เป็นไปได้ไหม ลูกค้าหลายท่านบอกผมว่าเป็นไปได้ มีคนขาย โอเค ผมลองให้คิดย้อนกลับสักนิดนะฮะ สินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าที่มันเป็นสากลนิยม บนโลกนี้ไม่ได้เล่นอยู่คนเดียว ท่านเล่นอยู่กับญี่ปุ่นท่านเล่นอยู่กับเกาหลีท่านเล่นอยู่กับอเมริกาท่านเล่นอยู่กับยุโรป มีความต้องการอยู่ทั่วโลกนะ ไม่มี แล้วทุกคนก็รู้ด้วยเข้าถึงข้อมูลได้เหมือนกัน ว่าราคามันเป็นยังไงประมาณไหน สมมุติว่าถ้าอเมริกามีในราคา 100,000 ถ้วน ทำไมไม่ได้ขายในอเมริกา ทำไมถึงจะต้องขนมาขายที่เมืองไทย หรือท่านหาซื้อในเมืองไทย ที่เขานำเข้ามาจากอเมริกาได้ในราคาที่ถูกกว่าที่ซื้อในอเมริกา อย่างเช่นถูกกว่า 10,000 20,000 ยังพอรับได้ ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง หรือถูกกว่า 60% ราคาจ่าย 60% เงี้ย เพราะท่านต้องคิดนะครับ มันเป็นไปได้หรือเปล่า สำหรับผมเนี่ยตรรกะนี้ไม่ผ่านนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้ 100% ที่มันจะมีสินค้าที่มัน under value แล้วบอกว่าสภาพดีแล้วขายในราคาที่ถูกกว่า ถ้ามันขายได้งั้นจริงเนี่ยมันขายถ้าอเมริกาไม่ซื้อขายกันในประเทศญี่ปุ่นก็ซื้อไปถ้าญี่ปุ่นไม่ซื้อก็เกาหลีไม่เกาหลีก็ไต้หวันฮ่องกงจีน หรือไม่ก็ยุโรปทำไมต้องมาขายที่เมืองไทยเจาะจงมาที่เมืองไทยแล้วสามารถหาซื้อได้ในราคาถูกเป็นพิเศษ เพราะว่าเรื่องนี้ท่านต้องคิดนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านจ่าย <coughs> ท่านจะได้อะไร โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นสินค้าที่มันขายราคาต่ำกว่าปกติเนี่ย มันก็ยังมีอยู่3กรณี คร่าวๆสินค้าหลุดเพราะเจ้าของไม่รู้ อันนี้เป็นไปได้อันนี้โอเคยอมรับได้แต่ไม่ได้มีประจำไม่ได้มีบ่อยๆไม่ได้มีทุกเดือนไม่ได้มีทุกอาทิตย์ไม่ได้มีทุกวันนะครับ อันที่สอง สินค้าโจร สินค้าโจรก็เป็นไปได้ ก็ถูกขโมยมาขายคนขายไม่รู้ราคาก็มาขายมันก็เป็นไปได้แต่มันก็ไม่เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้ไม่มีทุกเดือนไม่มีทุกวันไม่มีทุกอาทิตย์แน่นอน สุดท้าย สินค้าไม่ 100% สินค้าเสียสินค้าซ่อม เป็นไปได้ไหม ถ้าลองคิดพิจารณาดูนะครับการซื้อขายมือสอง ก็เหมือนท่านซื้อรถยนต์มือสอง เขาดัดแปลงอะไรมาสภาพภายนอกดูสวยงามข้างในเหมือนเดิมหรือเปล่า ท่านไม่รู้ บางคนถามผมผมก็ตอบไม่ได้ การันตีพ่อค้าได้ไหมเคยเห็นหน้ากันก็พอ guideline กันได้แต่ผมก็บอกโดยอาชีพโดยสุจริต ถ้าผมไม่เห็นของด้วยตัวผมเอง ถ้าผมไม่ได้รื้อออกมาดูหรือแกะออกมาดู confirm ด้วยความมั่นใจ 100% ผมก็ไม่กล้า confirm ท่าน ว่าของนี้ดีจริงแต่โดยส่วนใหญ่ของผมผมจะตรวจละเอียด พ่อค้าหลายๆท่านผมก็เชื่อว่าตรวจละเอียด แต่มันก็ยังมีอยู่ หลายๆครั้งที่ถูกซื้อมาแล้วไม่ได้ถูกทำการตรวจ นะครับ ท่านอาจจะได้ในราคาถูก หนำซ้ำก็อาจจะคุยกันในกลุ่มเพื่อนว่าโอ้ราคานี้นะตัวนี้เนี่ยซื้อมาในราคาที่แบบโอ้โหถูกมากเขาขายกันประมาณ 300,000 เคยซื้อมาได้ประมาณ 150,000 เนี่ยเพราะฉะนั้นใครขายเกินกว่า 150,000 เนี่ยแสดงว่าขายแพง ก็ต้องไปซื้อกันในราคา 150,000 บางทีก็โทรมาต่อรองผมในสินค้าที่ผมมีบอกว่าผมขายแพงกว่า ที่อื่นมากพอสมควรผมก็บอกได้เลยว่า ถ้าที่ไหนถูกกว่าท่านเรียนเชิญไปซื้อได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องซื้อผม เพราะผมถ้าเกิดว่า เราตรงๆครับผมอาชีพเป็นพ่อค้าขายมันก็ต้องมีกำไรเลี้ยงชีพอันนี้พูดตรงๆ ในความเหมาะสม ไม่ได้ถึงขนาดว่ากำไรแบบโอ้โหตีหัวเข้าบ้าน เพราะผมขายเป็นอาชีพผมขายทุกวันท่านจะเจอผมบ่อยๆ ผมไม่ขายตีหัวเข้าบ้านแน่นอนมันก็ต้องพอมีกำไรในการเลี้ยงอาชีพ แต่ประเภทที่ว่ามันถูกกว่าแบบ overload 300,000 ขาย 150,000 เนี้ย แล้วราคานี้มาถามผม ผมก็แนะนำเหมือนเดิมก็คือท่านไปซื้อได้เพราะว่ามันถูกขนาดผมเนี่ย ยังน่าจะไปซื้อมาเลยเพราะมันน่าจะมีกำไรเยอะแต่ผมไม่ซื้อนะ เพราะผมเชื่อว่า และโดยส่วนใหญ่ความเชื่อผมก็ถูกต้องด้วยว่า มันซ่อมมามันเสียมา แล้วพอมันซ่อมมามันเสียมาผมซื้อมา 150,000 แล้วผมเอามาขายท่านในราคา 200,000 บ้างหรือเอาโอเคผมอาจจะตีหัวแรงๆ 250,000 300,000 ท่านซื้อไป แล้วท่านไปเจอว่ามันไม่ดี ผมอยู่ได้ไง ผมก็อยู่ไม่ได้นะ แล้วผมไม่ชอบด้วยผมชอบสินค้าดี ผมชอบขายแล้วผมสบายใจลูกค้าซื้อไปสบายใจ นี่คือความสุขของผม นะฮะ ก็ฝากให้เป็นแง่คิดว่าจะซื้อของมือสองโดยว่าของวินเทจเนี่ย ตรวจเช็คพิจารณาละเอียด อย่ายึดถือเรื่องราคา เป็นหลักผมเชื่อว่าท่านจะไปผิดทาง ผมแนะนำว่าท่านต้องซื้อของเนี่ยถ้าเป็นวินเทจเน้นสมบูรณ์เน้นดีเน้นสวย สวยในสวยนอก มันถึงจะเป็นตัวจบไม่งั้นที่ท่านซื้อมาท่านมาเจอทีหลังว่าของมันไม่สมบูรณ์ท่านไม่สบายใจในที่สุดก็ต้องขายออก ขายออกก็ขายปกติก็ไม่ได้ต้องขายถูกเป็นพิเศษเพื่อจะดันมันออกไป เก็บก็ไม่ดีไม่สบายใจ ขายก็ลำบากใจไม่รู้ใครซื้อไปจะไปด่าเราหรือเปล่า มันไม่ทำให้เกิดประโยชน์แล้วของมันก็จะเวียนอยู่ในตลาด แล้วก็บอกตรงฮะของแบบนี้ผม ไม่ซื้อและไม่ขายผมไม่ชอบ ก็ ฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับ เรื่องราคาไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะสำหรับวินเทจนะจะต้องดูสภาพเป็นหลัก ถึงจะประเมินราคาได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง บางทีท่านไม่รู้ดอกลำโพงอย่างเนี้ย เวลาเสียขึ้นมาซ่อมเปลี่ยนไว้ขึ้นมาเนี่ย จากราคามูลค่าดอกหนึ่งอาจจะ 3-4 หมื่นอาจจะเหลือแค่ 5-6 พันเอง ท่านไม่รู้หรอกครับ แต่ผมน่ะรู้ ผมก็ไม่ชอบช่างที่ดูแลเครื่องให้ผมก็ไม่ชอบ เราไม่ชอบการดัดแปลงเราชอบ สินค้าที่มันเดิม มันเป็นสวยแล้วมันมีคุณค่า ทั้ง physical ก็คือตัวลำโพงตัวของของมันเอง แล้วก็ทั้งจิตใจด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ พิจารณานะฮะ ก่อนจะซื้อจะขายเนี่ย ตรวจละเอียดดูก่อนใจเย็นราคาไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ